สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็โหยแต่เช้าเลยฮะแปดโมงนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ JayVtecShop Channel นะฮะโอ้โหวันนี้ชายเดี่ยวไหมถ่ายเองด้วยวันนี้อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปเพื่อนๆนะครับ ไปชมที่สาขากาญจนบุรีนะครับ หรือว่า JayVtecShop กาญจนบุรีนั่นเองนะครับ วันนี้เรามีงานไปส่งเพียบนะครับมองเห็นหรือเปล่าเนาะเพียบเลยฮะเดี๋ยวตอนลงสาขาเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับที่สนใจไปใช้บริการนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราย้ำกันอีกทีนึงจริงๆเคยลงไปละทีนึงตอนร้านเปิดใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็สาขาการก็น่าจะอัปเดตมาได้สักหกเดือนแปดเดือนแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาเพื่อนไปชมนะครับ ว่าที่กาญจนบุรีนะครับ กระแสผมต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ มีลูกค้าเข้าตลอดทุกวัน เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ใครอยู่แถวๆใกล้ๆกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณนะครับ ถ้าสะดวกสาขาการเข้าได้เลยนะครับ มาตรฐานเดียวกัน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องทุกตัวนะครับ ก็ยังคงเป็นผมนะครับที่ไปทำโอเค เดี๋ยวนี้เราไปดูกันนะว่าทางไปยังไงขับรถไปทางไหนไปยากไหมนะครับอ่ะลุยครับนะครับ แต่ก่อนอื่นลืมอีกแล้วนะครับ ฝากช่องด้วย โอ้ยไม่ได้ถ่ายนานนะครับ ก็ JayVtecShop Channel นะครับ ช่องนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ เราอาจจะมีสาขาเพิ่มนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีอยู่ตรงไหนเดี๋ยวอัปเดตใกล้ๆให้ดูอีกทีนึง แต่วันนี้เราไปดูสาขากาญจนบุรีก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าใครติดต่อสนใจสินค้าหรือบริการนะครับ ก็ทักเพจได้นะครับ JayVtecShop ภาษาอังกฤษเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วตอนนี้เรามี ไลน์ แอดด้วยนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ ไลน์ แอดกันไว้นะครับ เพราะว่า ไลน์ แอดเนี่ยผมจะจัดโปรโมชั่นทุกเดือน เฉพาะนะครับลูกค้าที่สมัครสมาชิกใน ไลน์ แอดเท่านั้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขอแค่มีแอป ไลน์ อย่างเดียว เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะฮะ โอเค ไปละวันนี้กาญจนบุรี ลุยอ่ะนะครับ มานะ อันนี้เราเริ่มจากนะครับ ร้านสายสี่เนี่ยเดี๋ยวเริ่มให้เลยนี่โตโยต้านะ นี่เราออกมาจากซอยร้านนะครับ เรามาเปิด location ดูกันนะฮะ location เนี่ยพิมพ์ไม่ได้เลยนะครับว่า JayVtecShop กาญจนบุรี
Okay.
นะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรนะครับ ตามเวลาใน location หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะอ่ะนะครับ เราก็ง่ายๆเลย ถ้าสมมุติว่าเราจับจุดจากร้านสาขาสายสี่นะครับ <coughs> เราออกมาจากร้านเนี่ย เราเจอไฟแดงเนี่ย เรายูเทิร์นกลับ เพื่อที่จะวิ่งกลับเข้าไปทางถนนบรมราชชนนีนะครับอ่ากับรถนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปถนนบรมนะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปนครปฐมนี่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่หน้าซ้ายมือเนี่ยเป็นองค์พระนะครับ ขวามือเนี่ยเป็นถนนอักษะนะฮะ อ่า แยกนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแถมไปนะครับ สำหรับลูกค้าที่กลับจากร้านผมนะครับ ชิดขวาสุดเนี่ยนะครับ จะขึ้นสะพานนะครับ ไปลง อ่า บรมราชชนนีมุ่งหน้าปิ่นเกล้านะครับ หรือว่าจะกลับทางบางบัวทองก็ให้ชิดขวาสุดไปนะครับ ส่วนล็อกกลางนะเห็นไหมมีป้ายอยู่นะครับ ล็อกกลางในศาลายานะครับ ศาลายาก็คือเข้าตัวศาลายาเลย แต่เราวันนี้เราจะไปบางการนะครับ เราออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายเนี่ยก็จะ อ่า ออกถนนบรมราชชนนีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นมุ่งหน้านครปฐมนะครับ เราก็ตรงมาเลยฮะ อ่า คลิปนี้เราไปกันเรื่อยๆนะ เหมือนเดิมนะ อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปนะครับ ไปกันเรื่อยๆ อ่ะ โอเค เราได้เห็นถนนบรมราชชนนีอยู่ด้านหน้าเราละนะครับ ออกซ้ายนะฮะ ออกขวานี่กลับรถเข้าสายสี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้นะ อ่า ออกซ้ายมา นี่ นี่คือถนนบรมราชชนนีนะครับ <coughs> ตรงอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวออกเลน เลนกลางแล้วเราก็ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงจนถึงนครชัยศรีเลยนะครับ ตรงจนไปถึงตรงอย่างเดียว ชิดขวามีสะพานอะไรขึ้นให้หมดนะครับ ชิดขวาขึ้นสะพานให้หมด มันจะไปลงตรงเขาเรียกว่าบ่อบัวนะครับ ก็คือนครชัยศรีนะครับ พอวนลงสะพานสุดท้ายเนี่ย มันจะวนขวานะครับ มันจะไปผ่านแมคโดนัลล์นะครับ ปตท.นครชัยศรีนะครับ เส้นนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามก็คือเข้าปิ่นเกล้านะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปเรื่อยๆฮะอ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็เลยแยกบ่อบัวมาแล้วนะครับ อย่างที่บอกก็คือวิ่งบรมตรงยาวนะ พอขึ้นสะพานโค้งขวามาสักครู่นี้นะ พอวนลงมาจะถึงนครชัยศรีนะครับ อ่ะ แล้วผมนี่นะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยมีรถแข่งด้วยนะครับ เป็นรถยนต์นะครับ เป็นรถยนต์แข่งนะครับ ในรุ่นสามประตูแคมเดี่ยว ผมทำที่ไหน นี่ผมทำที่นี่ฮะ ติดกับปั๊มปตท.นะครับ อ่า เอาไว้รถบังพอดีนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่าโกดังฟิกซ์นะฮะผมทำตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจอยากทำรถ service รถมาที่นี่ได้นะครับ โกดังฟิกนะครับ หรือว่าชื่อเฟซแก๊สฟิก เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับ นะตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้เขาจะเรียกว่านครชัยศรีนะครับ เราตรงอย่างเดียวเหมือนเดิม พอถึงตรงนี้ตรงอย่างเดียวเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ตัวจังหวัดนครปฐมตรงอย่างเดียว มีสะพานขึ้นนครชัยศรีชิดขวาตรงนี้ไม่ต้องขึ้นนะครับ วิ่งตรงอย่างเดียวนะฮะอันนี้ตรงยาวๆไปจนเกือบเข้าราชบุรีเลยนะก็อันนี้ก็บอกทางเพื่อนๆได้นะครับเผื่อเพราะว่ามีลูกค้าบางท่านคือมาจากนครปฐมนะครับบอกว่าขึ้นไปทางร้านเราไม่ถูกนะก็สามารถมาดูเส้นทางได้จากคลิปนี้เลยนะครับ ตอนนี้อะไรเราคือค่อนข้างจะครบวงจรนะครับสำหรับลูกค้าที่อยาก walk in มาหน้าร้านนะฮะก็ร้านเปิดทุกวันนะครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มสามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาดูสินค้าก่อนได้นะครับ ไม่ทำไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรมาดูอยากให้มาดูก่อนนะครับ สินค้าเราไม่ได้ถูกที่สุดนะครับ แต่ว่าเราก็มีถูกมีแพงเป็นบางอย่างนะครับ แล้วแต่ต้นทุนแล้วแต่จังหวะของอะไรในช่วงนั้นๆนะครับอ่านี่ตรงนี้นะครับเป็นนครชัยศรีมุ่งหน้านครปฐมแต่อันนี้ต้องพยายามติดตามเพจไว้นะครับ เดี๋ยวลงเพจซ้ำๆไปให้ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ JayVtecShop ภาษาอังกฤษนะครับเพจนี้จะเป็นเพจใหญ่เพจรวมนะครับเอ่อเพราะว่าบางวันเนี่ยเราอาจจะมีหยุดบ้าง นานๆทีนะครับ ปีหนึ่งผมว่าร้านผมหยุดไม่เกินสิบวันยี่สิบวันนะครับ ทั้งปีนะครับ บางครั้งคือออกไปแข่งรถนะครับ อย่างครั้งที่แล้วคือผมไปแข่งรถไฟฟ้ามาเนี่ยก็ต้องหยุดเหมือนกันนะครับแหมถึงพูดถึงรถไฟฟ้านะครับบอกว่า อี พี นี้จะพาไปดูรถไฟฟ้าก็เลยอดเลยนะครับ มาทำงานก่อนนะวันที่การตอนนี้คือแบบว่าแน่นจริงนะฮะงานเครื่องนี่เต็มเลยนะอยู่ในรถผมเนี่ยงานเครื่องเดียวเนี่ยสองตัวนะครับรถก็อีกหนึ่งคันนะเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ว่าทำสาขาการจะไม่ได้มาตรฐานเหมือนสาขาสายสี่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับเพราะว่าสินค้าทุกชิ้นในร้านนะครับ ก็มาจากสายสี่นะครับ ไม่มีไม่มีมาจากทางอื่นนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวก็ตรงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะอ่าตรงเดียวนะ ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ นครปฐมนะครับมุ่งหน้าราชบุรี นะฮะ นี่เราก็ตรงผ่านเมืองนครปฐมมานะครับตรงอย่างเดียวเลย นะครับไม่มีเลี้ยวไหนเลยนะครับแต่เราจะมาเลี้ยวตรงนี้นะครับเราจะออกซ้ายนะครับตามป้ายนะครับเขาได้เขียนว่าออกซ้ายเนี่ย อำเภอบ้านโป่งกับจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะถ้าตรงนี้เราตรงไปเนี่ยจะเข้าตัว อำเภอ ราชบุรีนะครับหรือว่าอำเภอโพธารามนะครับจังหวัดราชบุรี ตรงนี้เราออกซ้ายนะฮะ ออกซ้าย เนี่ยเผื่อใครอยากไปเที่ยวเมืองกาญหรือว่ามาออกทริปเมืองกาญนะครับก็แวะมา service ได้นะฮะ ที่จังหวัดกาญของเรานะครับใครมาทริปมา รถมีปัญหาหรือยังไงนะฮะก็โทรหากันได้นะครับช่วยเหลือกันได้ไม่มีปัญหา ยินดีต้อนรับทุก กลุ่มทุกร้านนะครับ อ่านะครับพอเราออกซ้ายมานะครับตรงเนี้ย นะฮะเราก็จะ ตรงอย่างเดียวเหมือนเดิมนะครับ ตรงอย่างเดียวเหมือนเดิม ไป จนข้ามสะพานบ้านโป่งเลยนะครับตรงนี้นะฮะพอโค้งซ้ายมาแล้วเนี่ย พอลงถนนเส้นนี้นะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเรียกถนนเส้นอะไร นะครับแต่ว่าถนนเส้นนี้มันลิงก์ระหว่างราชบุรีกับนครปฐมนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามก็คือทางกลับบ้านเรานั่นเอง ตรงนี้เราตรงไปจนถึง ข้ามสะพานบ้านโป่ง นะครับพอข้ามสะพานบ้านโป่งเนี่ยจะเจอไฟแดง นะครับ นี่เลยตรงอย่างเดียวตรงยาวๆนะฮะ ไปฮะ อ่ะนะครับ มา ตอนนี้นะครับเราก็ข้ามสะพานแยกบ้านโป่งเมื่อกี้มานะครับ เราติดขวามาเลยนะครับตามป้ายกาญจนบุรีเลยนะครับ เราก็มาเจอไฟแดง อ่า หรือไฟเขียวก็ได้นะ เดี๋ยวบางคนบอกมา เฮ้ยพี่ผมมาไฟเขียว ไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ อย่าเข้าใจผิด นะครับ อ่า นี่เรามาเจอไฟแดงนะ วันนี้เราเจอไฟแดง โอเค นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นปั๊มปตทใหญ่ๆเลย นะครับ เรา จะชิดขวาขึ้นสะพานนะครับ ตาม location เนี่ย อ่า เราจะเหลือระยะทางอีก ห้าสิบสองกิโลเมตรนะครับ ห้าสิบสองกิโลเมตร เห็นไหมข้างหน้า เราจะเข้าสู่ถนนแสงชูโตแล้วนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีแล้ว นะ เราติดขวาเลยนะครับ พอหลุดไฟแดงนี้นะครับ พอเลยบ้านโป่งมาเจอไฟแดงนี้เราติดขวา แล้วขวาสุดๆเลยมันจะบังคับโค้งขวานะครับ มันก็จะเข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วเราก็ตรงยาวๆเลยครับ ทีนี้นะ ไปฮะ อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็ตรงมายาวๆเลย นะครับ ตอนนี้คือเราอยู่ที่เขาเรียกว่าวัดท่าล้อครับ หรือว่าแยกท่าล้อนั่นเองนะฮะ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นวัดท่าล้อฮะ ผมซูมให้ดู นะครับ นี่เห็นไหมวัดท่าล้อนะครับ วัดท่าล้อเนี่ย เข้าไปเนี่ยใครมาเที่ยวเมืองกาญนะครับ วัดท่าล้อเขาจะมีหาดทรายด้วย มีกิจกรรมทางน้ำ มีอาหารเครื่องดื่มนี่ นะครับ แต่แยกเนี้ยร้านเรานะครับ ไฟแดงหน้าวัดท่าล้อเนี่ย นะครับ ขวามือเป็นตลาดโรงเกลือเนี่ย เราเลี้ยวขวา
Okay.
นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไป ถนนเส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าถนนบายพาสนะครับ ก็คือเลี่ยงเมืองนั่นเอง ถ้าตรงเข้าไปนะฮะ ตรงเข้าไปไม่เลี้ยวนะฮะ จะเข้าตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตัวเมืองกาญอยู่ตรงนี้เลย นะครับ เราจะเข้าเส้นบายพาสนะฮะทีนี้ เส้นทางนี้คือเส้นทางที่ผู้คนส่วนใหญ่นะครับ ใช้เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้จะไปทำธุระหรือไปเที่ยวในเมือง แต่ถ้าจะไปล่องแพไปอะไรในเมืองเนี่ยท่าน้ำเมืองกาญเนี่ยต้องตรงไปนะ เราเลี้ยวขวานะครับร้านเราเส้นนี้ตรงออกไปนะครับ จะไป แยกที่จะไปไซโยกได้ นะครับ จะมีปั๊มปตทปั๊มใหญ่ๆเลย นะฮะร้านเราเนี่ยจะอยู่ก่อนถึงปั๊มปตทใหญ่ๆซ้ายมือเนี่ยประมาณสัก ห้าร้อยเมตร นะครับก็คือหน้าร้านมองเห็นปั๊มเลย นะฮะเส้นนี้นะเราจะตรงเข้าไปเนี่ย เราจะเจอ ห้างโรบินสันอยู่ซ้ายมือ นะครับพอเราเลยโรบินสันมามีไฟแดงใช่ไหมฮะตรงมาเลยโรบินสันมาประมาณ หนึ่งถึงสองกิโลเมตรเนี่ย ร้านเนี่ยอยู่ซ้ายมือ นะครับเนี่ยเราก็ตรงข้ามทางรถไฟตรงตามทางไปเลยฮะยาวๆไป จากตรงนี้เข้าไปถึงร้านไม่น่าถึงสิบโลนะ อืม ประมาณนั้น ประมาณนั้น นะครับ ตรงเลยเรื่อยๆเลยนะครับ นี่กำลังขยายถนนอยู่นะครับ ช่วงนี้ แต่ผมบอกเลยว่าวิวฝั่งนี้คือสุดมากนะครับ คือจะโดนจะโดนโอบล้อมนะครับไปด้วยภูเขา ทั้งหมด นะครับ ใครมาเที่ยวเมืองกาญนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือว่าขับรถยนต์มาอยากจะแวะเยี่ยมชม หรือมา service รถกลางทางนะครับ ระหว่างทางก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรสาขากาญจนบุรีไว้ให้นะครับ อ่าก็ตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนเจอห้างโรบินสันนะครับ จนเจอห้างโรบินสัน <coughs> เลยห้างโรบินสันไปประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ร้านอยู่ซ้ายมือ ไปนะครับ เราไปตามทางกันไป อ่า นะครับ ตอนนี้ <coughs> จริงๆใกล้กว่าที่คำนวณไว้นะไม่น่าใช่สิบโลนะครับ เพราะว่าจาก เอ่อสะพานเอ่อจากทางรถไฟเมื่อกี้นะครับมาโรบินสันเนี่ยมันไม่กี่โลเองนะสองสามโลเองมั้งครับ นะนี่ โรบินสันซ้ายมือ นะฮะเราก็ตรงมานะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นไฟแดงนะครับพอหลุดไฟแดงเนี่ย สักสองกิโลเมตรนะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวตรงนี้เราตามกันมาเรื่อยๆเลย นะครับ นะพอเลย ไฟแดงมานะครับ ก็ ตรงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จะเห็นป้ายซ้ายมือนะครับ เขียนว่าจุดพักรถปตทสามกิโลเมตร อ่า เพราะฉะนั้นแล้วจากไฟแดงนี้ถึงร้านเราไม่เกินสามกิโลเมตร เพราะว่าร้านเราจะอยู่ก่อนถึงปตท ประมาณห้าร้อยเมตร น่าจะประมาณสองโลกว่า นะครับ สรุปว่าจากแยก อ่าท่าล้อเมื่อกี้เข้ามานะครับ ประมาณสักห้าโลเอง ห้าหกโลนะครับ ไม่ไกลมาก เนี่ยสบายหูสบายตาจริงนะครับ สาขานี้นี่คือผมมาแล้วแบบ รู้สึกรีแลกซ์มาก นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะได้ไปเยี่ยมชมไปเที่ยวที่สาขาชลบุรีกันต่อ นะครับ เมื่อพร้อมนะครับ รอเลยนะครับ รอเลย อ่า สองกิโล หน่อยๆ วันนี้ต้อง <coughs> ขออนุญาตนะครับ เรื่องเส้นทางกันนิดนึง เหมือนเรามาด้วยกันนะครับเหมือนเรานั่งมาข้างๆกันนะครับ นะความเป็นจริงแล้วผมมาคนเดียวนะครับกับอะไรเยอะแยะมากมายในรถนะครับ ถ้าสำหรับคนที่รู้ทางอยู่แล้วก็ข้ามได้เลยนะครับข้ามได้เลย อ่าแล้วเรามาเจอร้านมอเตอร์ไซค์ร้านใหญ่ร้านนี้เป็นร้านบิ๊กไบค์นะครับชื่อร้านเจกไรเดอร์อันนี้ยังไม่ใช่นะครับ ตรงมาอีกนะครับ นะเห็นป้ายปตทไกลๆแล้ว นะครับ นี่แหละพอเราเห็นป้ายปตทเนี่ยเราก็เตรียมชิดซ้ายได้เลย นะครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตจะอยู่ซ้าย ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับก่อนถึงร้านเนี่ยสังเกตง่ายๆ นะครับจะมีเซเว่นจะต้องผ่านเซเว่นก่อนหนึ่งเซเว่นนะครับ นี่เซเว่นอยู่ซ้ายมือแบบนี้นะครับพอถึงเซเว่นปุ๊บเราตีไฟเลี้ยวซ้ายได้เลยฮะ ตีไฟเลี้ยวซ้ายได้เลย ปึ๊บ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  นะฮะ เห็นไหมฮะเราจะเห็นปตทอยู่ด้านหน้า แบบนี้นะครับอ่าเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับจะมีป้ายโกเค ก๋วยเตี๋ยวสิบบาท นี่เราถึงร้านแล้วนะครับเราอยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเลย นี่ฮะ โอ้โหรถจอดรอ นะครับ นี่ ร้านเราถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาของลงนี่ช่างเราก็เปิดร้านพอดีนะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบโมง นะครับ เราเราเดินทางมาเรื่อยๆนะครับชั่วโมงสองชั่วโมงถึงนะฮะ อ่ะนี่เราก็ถึงร้านเรียบร้อยเราจะให้น้องๆมาเอาของลงนะครับไปลุย อ่ะเราถึงเรียบร้อย นะครับ เราลงไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลย โหสวัสดีครับ
วันนี้อยู่ร้านคนเดียว
อ้าวทำไมอ่ะ
ไอ้เจ้าบีมหยุดกลับบ้านไหมครับพ่อ
อ๋อวันนี้หยุด
สองวันเนี่ยพี่
อ๋อเดี๋ยวเอาของลง เดี๋ยวโหหิวข้าวเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวชิมก๋วยเตี๋ยวหน่อยชิมก๋วยเตี๋ยวหน่อยเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวสิบบาทเหรอเนี่ย ถามจริง
ถามจริงของจริง
สิบบาท
เฉียบ
ถ่ายได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยว่าก๋วยเตี๋ยวสิบบาทมันยังมีอยู่เหรอ
ได้ครับ มีครับผม
ผมเคยกินก็ประถมนะสิบบาทเนี่ย
เศรษฐกิจไง เราช่วยลูกค้า
เดี๋ยวโอ้ยโหพูดอย่างงี้เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวขออีก อี พี นึงแบบว่าแยกเลยนะก๋วยเตี๋ยวสิบบาทอ่ะ
ได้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 
เดี๋ยวนี้เอาของลงก่อน
เดี๋ยว สิบเอ็ดโมงเที่ยง ช่องสิบเอ็ดมาไทย
โอ้ยโหยเดี๋ยวผมขอถ่ายก่อนช่องสิบเอ็ดแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวน้องของลงอ่ะเดี๋ยวเอาของลงไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บ
โอเค
อ่ะ นะครับแล้วก็ของลงเรียบร้อยนะครับ เขาไปดูร้านกัน
เดี๋ยวต้องเอาเครื่องกลับไปกรุงเทพแล้วเนี่ย
อ่า นี่เข้ามาร้าน
รอ
ปึ๊บ
เราต้องเอาเครื่องไปทำใหม่
เนี่ยเครื่อง Forza มาส่งนะครับกับเครื่อง Xmax สองตัว ยกขึ้นคนเดียวได้ไหมเนี่ย
อยากลองทำอยู่เหมือนกันพี่ไม่รู้จะทำได้เปล่า
อ่าลอง
ตัวลิง ตัวลิง
อ่ะ นี่เราก็จะ <coughs> นั่งเคลียร์งานกันนะครับวันนี้ นี่มีงานกลับไปทำกรุงเทพ อันนี้เครื่องที่เรา <coughs> ทำมานะครับเป็นลูก แปดสิบ นะครับกับ Forza Touring แบบนี้ อ่านี่น้องยกขึ้นคนเดียวจริงๆด้วยครับ ลูก แปดสิบ นะครับ Touring ใช้งานนี่เป็นรถซ่อมอุบัติเหตุรับหมดนะครับ ยางนะน้ำมันเครื่อง สายพานผ้าเบรกเม็ด ทุกอย่างนะครับอาจจะระบีโหลดหน้าเซ็ตน้ำมัน เครื่องไม้เครื่องมือเราพร้อมสถานที่พร้อม นะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้เคียงแถวนี้ก็ แวะมาชมกันได้มีทุกอย่างเหมือนที่สาขาสายสี่นะครับล้อซิ่งมีหมดนี่ งานคาร์บอนพี่เอ เจ อาร์ โช้คแท้ มีทุกรุ่นนะครับฝาครอบแข้งชุดสีมีทุกอย่างเบาะมาที่มาโนด โอ้ นี่อีกตัวนะเดี๋ยวรอยกขึ้นนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง เจ็ดสิบแปด มิลชักเดิม นะครับด้านหน้าก็เป็นรถลูกค้านะครับที่รอคิวทำรออะไรนะครับ อ่า ก็ถ้าใครดูคลิปแรกที่เคยมานะครับก็ รู้เลยฮะว่าความแตกต่างตอนนี้ เยอะมาก นะครับนี่เป็นมุมอะไรนี่คือน้องตีช่างประจำร้านนะครับ จริง <coughs> ๆจะมีน้องเซลล์อีกคนหนึ่งด้วยแต่วันนี้เขาหยุดงาน
หยุดงานวันนี้เลยอยู่คนเดียวเลย
เบอร์โทรร้านจำได้ไหมเนี่ยเราอะ
เบอร์โทรร้านไม่ได้เลย
ไม่ได้อ่าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ไม่ได้
ท่อมีทุกแบบทุกสำนักนะชาม น็อตนคม จานสนตานะครับหัวฉีด G-Force ไทกะ โอ้โหเต็มระบบนะครับ งานฝางานเครื่องนะครับ นี่ Profender แกสซี่เออร์ลิน นะครับท่อ เอส ซี อะตอม อาคา ครบ ทุกแบรนด์ นะรวมมาให้ที่นี่แล้วนะครับ อะตอมนี่ก็เป็นอะตอมตัวใหม่นะ ของที่นี่จะอัปเดตตลอดนะครับเหมือนสาขาสายสี่เป๊ะๆเลย นะครับ อ่า นี่น้องก็ทำงานนะครับทำบิน ทำเครื่องด้วยนะวันนี้เพราะว่าน้องเซลล์หยุดนะครับก็ต้องทำคนเดียว <coughs> อ่ะ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้วันนี้อัปเดตกัน เล่นๆขำๆนะฮะเพื่อนๆอยู่ทางราชบุรีสุพรรณกาญจนบุรีหรือใกล้เคียงแถวเนี้ยสะดวกที่นี่นะครับก็แวะมาได้นะครับร้านเปิดทุกวันหยุดวัน
เปิดทุกวัน จันทร์ถึงเสาร์ปิดวันอาทิตย์ครับ
หยุดวันอาทิตย์ กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เก้าโมงถึงหกโมงเย็นครับ
เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ใช่
ถ้าวันอาทิตย์มาทริปแล้วรถมีปัญหาโทรได้นะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้โทรได้มีปัญหา
โทรได้ครับ เปิดให้ได้
อ่า นะครับอันนี้นะครับหน้าร้านเราก็อยู่ติดถนนบายพาสนะครับข้างหน้าเลยร้านไปสามร้อยเมตรก็จะเป็นปั๊มปตท นะครับถ้ายูเทิร์นกลับไปนู้นเป็นโรบินสันพูดกันง่ายๆ นะครับ อ่ะ นะฮะวันนี้ก็อัปเดต ร้าน สาขาการให้เพื่อนได้ชมกัน นะครับมีของครบวงจรแบบนี้เลยเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรขึ้นลิงก์ Google Map ไปให้ด้านล่างนะครับเผื่อเพื่อนสนใจก็แวะเวียนมาใช้บริการกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากเพจร้าน JayVtecShop ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ด้านล่างนะครับแล้วก็ Line แอดร้านนะครับแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นมาให้ด้านล่างครบๆเลยนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะพาไปชมอะไรเพื่อนๆรอชมกันต่อได้เลยครับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ